ยังเนาะเป็นไปยังไงเนาะ
ถามแน่ว่าถามผู้ใดยังมาผู้ใดคือตำรวจก็มูน่ะ เอาอุ๋งอิงผู้ใดคือก็มูเอา แม่น
เอารถออกเด้อเอารถออกเด้อ
น้องลาบ
น้องหลับ
พี่ก้อยมาอยู่แต่น้องลาบ
น้องหลาบมาแล้ว จุจ้า
ใส่ไล่เดียวกันไหมแม่พอลูกไหม
เออ
บางทีไล่เดียวกันเลยไหม
เป็นสิว่า ชุดใส่ซับปิ้ง
เห็นมากระเป๋า
พี่บอกแกว่าเดี๋ยว
เข้าฉากครับ
บอกแกเนี่ยจำไว้ ชุดนั้นจะต้องมาใส่อีกนะ
ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับ
มีอูอยู่เด้พี่มอนมานั่งอู
โดมนะครับอยู่ทางโดมนะครับบ้านทางโดมเฮ้าสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ พี่น้องกดติดตามนะครับตอนนี้ JO1 มาเพียบเลย นะครับ
จูหัวยั่ง
ว่า
ของเสียอัน12,000 13,000นะครับ
เฮ้ยบอกเรียนไรเถอะ
เอาเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้เมืองนี่ฮะ
เหมาลงภาพยนตร์หนึ่งรอบแล้วครับ10,000ว่าแม่นที่เราไล่ได้ยาวเลยเด้
มาแล้ว
จะทอดสองมื้อแล้วเสียวรถแห่มาอีกดิ
กันสองมือนี่ไทยรถแห่นี่นะ
เนี่ยเห็นไหมที่ลารอบนี้นี่มันนี่
ไทยรถแห่นี่
ของจริงครับ
ได้เท่าไหร่แล้ว13,000
เดี๋ยวจะบอกให้ว่า ถ้าพ่อโจวันไหนที่พ่อโจไม่เอาหนูไปด้วยแล้วหนูก็จะไปสมัครงานกับ
ไทยรถแห่
งานเข้าแล้ว
ลองงานไปแล้วพ่อ
วันที่31พี่น้องเฝ้าไปดันไอ้เพื่อนในเทียดงาน
ครับ
วันที่31ฟ้า
ว่า หลาพวกช่วงหลาพ่อโจคือเสียลืมหลาแล้วล่ะ ลาก็เลยสำรองงานไปแล้ว
โอ้อุ๋งอิงจะไปอยู่กับไทยรถแห่ตัวนี่
ขึ้นรถแห่ขึ้นรถ
ขึ้นรถแห่ใช่ไหมกับเสียอาร์มอ่ะ
ไปรายการนะครับ
เอาแล้วสิไปอยู่รถแห่น้ำเสียอาร์มบ่เนี่ย
มาแล้วพี่ก้อย น้องลาบ
พี่ก้อยมาแล้ว
อีกว่าเป็นหมื่น
13,000
ไทยรถ
เอาอีหลาอยากได้ขึ้นเร็วๆฝากเลยฝากช่องเลย
ทุกๆช่องแล้ว
ฝากทุกๆช่องเลย
ฝาก JO1 Official ทุกคนทุกช่อง
มามามาเดี๋ยวฝากอย่าไปทำการ
นะ นี่ละ
อาชีพไปน้
อาชีพไปน้
มาทีม JO1 มาอีหลาอีหลาที่ได้ปังปังเวลาออกเพลงออกอะไรมา JO1 จะได้แบบ
เพลงอหย่างอ๋อ
เด้อครับพี่น้อง
ปังปังปังเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ที่พ่อว่าสิออกหมอลำให้หลานบ่
ใช่ใช่ใช่
ออกหมอลำ
แม่นแม่นเอาอะไรตั้งไปได้ทำเป็นคลิปนั่นอยากจะได้เบาฝากพี่ฝากน้องยังไปตั้งกันเอามาหานี่ดิเอาเครื่องอ๋อ
เดี๋ยว บ้านน้องป่า
แล้วอีกเครื่องนึงดิ
เอาเครื่องนี้ก็ได้ครับ
ครับ
โหมดดี
อีหลาอุ๋งอิ๋งสิฝากพี่น้องตระกูล JO1 Official
เข้ามาแล้วครับ JO1 ครับเข้ามาทุกช่องเลยครับ
JO1 Official นะครับ
เข้ามาทุกช่องเลยครับ
นะครับให้นั่ง
JO1 มาเป็นเจโจ
JO1 JO1 และ JO2 Official JO1 และ
อ้าว
JO2
1 2 3
Official
ปานได้สิเปิดให้หลานนี้จักสอง
เปิดฮอต8ที่8ช่องพุ่นละ
เอาเพิ่นเปิดช่องได้เลยนะ
JO1 JO2 Official
ของหลาก็คือบ่
หนึ่ง
อันนี้เอา JO1 ก่อน
มี พ่อเป็นหยังพ่อย้านพ่อแม่ FC เบิ่งแต่ช่องหลาบ่
เอากับพ่อเอกแม่หน่อยนั่นที
ของหลาดีเด้
พ่อเอก JO2
เอาไหมล่ะ
เอาได้แล้วนะครับ
เอาไหมล่ะพร้อมยั
เถียงเถียงเถียง
ง
พร้อมแล
เถียงเปิด้
ว
อุ๋งอิ๋งเถียงเปิดช่องแม่นหยังน้ำบัดนี่
อุ้ย
มี
ฟ้าประทานมา
มันเลียดเปียดปาดเลยแบบนี้
อืม
เสร็จเอากองท้ายปฏิขาเอาอีกละ
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ฝาก JO1 JO2 Official
อหย่าง JO1 JO2
ว่าน้ำโหลดใช่ไหม
พี่น้องกดติดตาม
อืม
เดี๋ยวคือความหมายคืออหยัง
JO1 JO2
JO JO อะเจโจวันหนึ่งเจโจวันสอง
เจจู เอา JO1 JO2
โอ้พ่อก็บอกความหมายมันมาก่อน
Official JO แม่มันบ่นี้มีความหมายดิ
อ่ะแล้วพ่อตั้งทำไมยังว่า
JO1 JO2
JO
นี่
ตั้งโหลดพอตั้งแล้ว JO1 JO2
แปลกเนาะตั้งความหมายมาแล้วบ่ฮู้ความหมายมันอ่ะ
ยังแล้ว JO1
มันต้องมีความหมายสิว่ามันมายังไงชื่อมันมายังไงเพราะอะไร
JO2 JO ก็คือรุ่นหนึ่ง
อ่ะ
JO คือคนที่หล่อที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
นี่
เขาหล่อแล้วก็น้ำใจงามมาก แล้วก็ได้ลูกสาวสวยด้วย JO1 JO2 Official เอ้า
นี่ตำรวจมาติ
ว่าจังได
ครับขบวน
ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยกับ JO1
ฝากพ่อพ่อแม่ FC แล้วก็พ่อพ่อแม่ FC พ่อพ่อแม่ FC
เอาไหมเอาไหม
JO1 ช่องเจโจค่ะ
เอ
ฝากหน่อยด้วยค่ะเวลาเพลงยังออกอะฝากกันฝากเชียร์เพลงอีหลานนี่ด้วยจ้ะแล้ว
อเหมือน
ครับ
ก็มีโปรเจกต์ใหม่ค่ะรอบนี้เป็นโปรเจกต์รอบผลงานเพลงใหม่อีกผลงานเพลงหนึ่งแต่ว่าสิมาแบบลำเพลิน
ผลงานต่างๆ
ฝากพ่อพ่อแม่ FC ดันแล้วก็เบิ่งในเด้อจ้ะเด้อว่าอีหลาสิเฮ็ดออกมาดีดีบ่ดี ดีบ่
ฝาก กดติดตามนะครับ YouTube ที่ลงท้ายด้วย JO1 Official หรือ JO2 Official ที่จะมาถึงนี้ฝากไว้น้ำครับ แล้วก็ สาวน้อยเดอะซีรีส์เร็วๆนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทีมงาน JO1 ที่บุกมาถึงที่
JO1 ทีมเจโจลำเพลิน Official นะคะ
ผมมีลำเพลิน JO1 Official ถ้าเป็นลำเพลินก็อยู่ในวงเรา
มาค่ะเจโจ
องอิงเพียงให้หน่อย
โอเค
ตายแล้วคนที่เข้าใจผิดไปบางไงแล้วร้านเจโจบัดนี้
เจโจ
เจโจ
เป็นเจโจแล้วมัน
ถ่ายจนจบบ่ได้กดเลยครับ
เรียบร้อยกันแล้ว เดี๋ยวจะถ่าย ซีรีส์ต่อนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ รอนักแสดงสุดยอดแล้ว
นักแสดง วันนี้ก็คงดึกอีกเช่นเคยแหละครับ ดูแนวโน้มนะครับ
มีทั้งหมด 5 EP
มี5 EP มี5 EP ด้วย
คิดว่าแล้วน้องหญิงจะอยู่ EP ไหนลุ้น
มีลุ้นอีกมีลุ้นไม่ใช่มีแค่ของ
แมน
มีโอ้โหมีใครอีกนะ
ก้อยชาลินี
ก้อยชาลีนี
ปอมแปมเพชรบ้านแพง
ปอมเพชรบ้านแพง
ออมแอมเพชรบ้านแพง ปันปันจริยาเพชรบ้านแพง
แล้วก็
สุสายใย
แล้ว
บ่มี
อ๋อ ผิดบทผิดบท
นิกกี้เพชรบ้าน
เมื่อวานวันนี้
รอถ่ายรอถ่ายครับ นะครับ
เป็นน้องแย่แหลม